เจ็บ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 
ทนหน่อยนะ เอาล่ะไม่เป็นไรแล้ว
ยังสงสัยอยู่ไหม เขาไม่ได้ฆ่าใครเลย ดูเจ้าสิทำให้ข้าต้องเสี่ยงชีวิตโดยใช่เหตุโดยที่เจ้าไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องมาพูดให้ตัวเองดูฉลาดเลย
หน่อยข้ากำลังระบายความโกรธอยู่
เจ้าเองก็โกรธไปเรื่อย
ช่างมันเถอะ แต่ข้าโกรธเจ้า เฮ้ยเจ็บ นี่พวกเราแค่แสดงกันใช่ไหม แต่เจ้าก็เอาจริงเอาจังขนาดนั้นเลยพี่ใหญ่ลองมาจับหัวข้าสิโนไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
ก็ให้พี่ใหญ่เป็นคนตัดสินสิก็บทที่เจ้าเขียนมันน่ารำคาญอะไรนะ จำข้าไม่ได้เหรอข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าเจ้าเป็นใครข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าให้พูดซ้ำไปซ้ำมา
หน่อย
ใครมันจะไปทนได้อยากจะฆ่าให้ตายนัก
เอ้ยเลิกทะเลาะกันได้แล้วนะ
เฮ้ย
ตกลงคือ เฉิงมั่นเฉวยใช่ไหมมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ เขารู้ว่าเราแค่แสดง และจงใจยั่วยุเรา
ดูข้าสิพวกท่านบอกให้ระวังตัวแล้วพวกท่านดูผลลัพธ์สิ โอ้ย นี่ฟังข้านะ ตรงนี้คืออะไรนะก็หัวใจไงล่ะนี่ถ้าเป็นมนุษย์ข้าคงตายไปแล้วเสียแก ตายได้เลยนะเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ตายเพราะเขาถูกปกป้องโดยปีศาจข้าพูดถูกไหม ถึงแม้หวังฟู่จะดูเงอะงะแต่ว่าข้าน่ะจริงจังมากนะ แบบนี้สิถึงจะเรียกว่ารอบคอบอะละเอียดรอบคอบไม่งั้นพี่ใหญ่คงไม่ให้ข้าทำหรอก ทุกคนว่าข้าน่าเกลียดข้าก็แค่ หล่อแบบหลบในเท่านั้นเองอะ
นี่น้องเล็กเจ้าพอได้แล้วน่าเฮ้ย
โอ้ย เหตุผลที่ข้ายังไม่ตัดสินใจ เพราะข้ายังไม่รู้สึกถึงรัศมีปีศาจจากร่างกายของเขา ด้วยการบ่มเพาะมามากกว่าพันปี รัศมีของเขาน่าจะแข็งแกร่งมาก
อาจถูกปกปิดด้วยรัศมีความดีของเฉิงเมิ่นสุยก็ได้
ไม่มีทางอะพี่ใหญ่บอกว่านั่นปีศาจปีศาจไม่มีรัศมีของความดีจะเถอะโอ้
ใช่ เป็นไปไม่ได้ ต้องมีบางอย่างถูกยกเลิกรัศมีปีศาจของเขา เว้นแต่ข้ายังไม่มีเบาะแส แต่ข้ามั่นใจว่าเราคงจะจัดการปีศาจตัวนี้ไม่ได้ง่ายๆแน่ แล้วเขาก็ฉลาดกว่าเรา เราต้องระวังมากกว่านี้ แล้วก็ห้ามพลาด ได้ยินไหม
อืม
นักรบทั้งหลาย วันนี้ข้ามาที่นี่ เพื่อแสดงความเสียใจ การสอบสวนได้พิสูจน์แล้วว่าวีรบุรุษผู้ชอบธรรมในใจเรา มือปราบเฉิงเมิ่นเสวเป็นปีศาจอย่างแน่นอน
ปีศาจเหรอ
ปีศาจเหรอ
เนี่ย
เขาเนี่ยนะ
ชาวเมืองชาหูปฏิบัติกับเขาเป็นอย่างดี แต่เขาก็สร้างปัญหาเหมือนกับพวกปีศาจไม่มีผิด และทำให้ทั้งเมืองตกอยู่ในความทุกข์ยาก และทุกข์ทรมาน นี่ถือเป็นการเนรคุณ ทุกท่าน ชาวเมืองชาหูจะจดจำพวกท่านทุกคน
อ้าวทุกคนดื่ม
ดื่ม
เฮ้ยเสียดายถ้วย
คำว่ามังกรเขียว เสือขาว แล้วก็หัวมังกรบนอกข้า
สักร้านไหน
ข้าจะถือดาบสังหารปีศาจของข้า และแทงที่หน้าอกของศัตรู
สักลายที่ร้านไหน ไม่รู้
เท่ไหมเท่ไหมอุ้ยอุ้ย จักรจี้ ตัดคอ
Very good.
ไป เอาเข้ามา